แสนสุข บ้านใกล้บ้านไกล บ้านใกล้เรือนเคียง ที่ร่วมบุญกันมาเป็นประจำ สำหรับประเพณีทุกอย่างระเบียบแบบแผน อันใดที่พระเดชพระคุณ พระราชปรีชาญาณมุนี หรือหลวงพ่อของเฮา หรือหลวงตาของเฮาเพิ่นวางไว้ให้แก่ศิษยานุศิษย์ได้ปฏิบัติร่วมกันก็ยังคงไว้ คงเส้นคงวา คงไว้คือเก่า ปฏิบัติคือเก่า เพราะว่าคำสั่งใดคำสอนใดอันเป็นไปเพื่อความฮักความแพงความสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน 1 บวก 1 เป็น 1 วัดบ้านเก่าบ่อ วัดบ่อชะเนงของเฮา ก็ยังเป็นหนึ่งร่วมกันคือเก่า อันใดที่พระเดชพระคุณของเฮาเพิ่นได้แนะนำไว้ ก็ปฏิบัติร่วมกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สุขาสังฆัสสะสามัคคี สุขาสังฆัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียง ความพร้อมเพรียง สามัคคี ฮักแพงแบ่งปันซึ่งกันและกัน นำมาซึ่งความสุข ความสงบเด้อพี่น้องเด้อ แม่นว่าพ่อแม่เฮาเพิ่นสิจากไป แต่ว่าพวกเฮาเป็นลูกเป็นหลาน เป็นญาติอยู่ภายหลัง คำสอนใดที่เพิ่นแนะนำเฮาไว้ คือความสามัคคี ปองดองเป็นหนึ่งเดียวกัน นำความสุขมาให้แก่สังคมหมู่บ้านของเฮา เฮาก็ประพฤติปฏิบัติตาม เดินตามฮอยตา วาตามฮอยปู่ อยู่กับหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเก่า คือพ่อแม่ของเฮาเพิ่นได้แนะนำเอาไว้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้บ่เว้าหยังหลาย บ่เว้าหยังหลาย เว้าส่ำความสามัคคีนะ ถ้าเฮาอยู่ในสังคมอยู่นำกัน บ้านใกล้เฮือนเคียงประเทศเดียวกัน ถ้าเฮาฮักเฮาแพง เฮาสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันอันควรแบ่งปัน แบ่งปันอันพอเหมาะพอควรแบ่งปันกันได้ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดเคืองต่อกันก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ดังพระเดชพระคุณหลวงตาเพิ่นเว้าไว้ หลวงตาเพิ่นสิมักเว้าอยู่เป็นประจำประจำว่า อย่าเครียด อย่าหน้าบูด อย่าเครียดให้คน อย่าซังคน อย่าอิจฉาคน อย่าริษยาคน อยู่นำกันก็หมายความว่า เมื่อเฮาอยู่นำกันบางครั้งบางคราว ญาติพี่น้อง บางครั้งบางคราวอาจสิฮ้าย อาจสิด่ากัน อาจสิมีการโทโสโมโหขึ้นเสียงใส่กัน แต่ว่าบ่ให้เคียดให้กันเด้อ บ่เคียดให้กัน เป็นหยังยังบ่ให้เคียด เพราะว่าเคียดแล้วมันก็บ่มีประโยชน์ สู้แล้วว่า ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวเฮาพูดเฮาจาด้วยกัน บางครั้งบางคราวก็สิมีอารมณ์ขึ้นเสียงใส่กันแหน่จักหน่อย คือเคียดให้กัน <laughs> คือเคียดให้กัน แต่ว่าแล้วทำความเข้าใจกันแล้ว ก็บ่ต้องเคียดให้กัน มันเป็นธรรมดาของสังคม ของสังคมบางสิ่งบางอย่าง คันเว้าบ่ทันเข้าใจก็อาจสิมีเสียงใส่กันแหน่ เว้าภาษาบ้านเฮาว่าโสกัน <laughs> โสกัน โสกันแล้วก็บ่ให้เคียดให้กัน แล้วก็คือแล้วไปเลย บ่เว้ากับผู้อื่นดอก อาตมานี่ล่ะ ผู้หนึ่งน่ะมักโส <laughs> อาตมานี่เป็นคนมักโส มักเถียง เป็นหยังยังเถียง แต่ว่าเถียงกับผู้อื่นก็บ่เถียงดอก เถียงแต่กับหลวงตา <laughs> เถียงกับหลวงตา โสกับหลวงตา แต่บ่แม่นเคียดให้กันเด้ คันคุยกันเรื่องอีหยัง ปรึกษาหารือเรื่องอีหยังนี่ มีโลด ต้องมีข้อโต้แย้ง ต้องมีข้อขัดแย้ง มีความคิดเห็นต่างแน่ คิดเห็นตามแน่ เพื่อหยัง เมื่อเฮามีความคิดเห็นต่าง ความเห็นตามมั่ง เห็นต่างนำ ก็มีการโต้ การเถียง การขัด การแย้งกันในขณะที่สนทนา ในการขณะที่ออกความคิดความเห็น ผู้บางคนเห็นอาจจะว่า โอ้ย ลูกศิษย์กับอาจารย์ ลูกศิษย์กับอาจารย์ผิดกัน แต่ว่าบ่แม่นนะญาติโยมเด้อ แม่นสิเว้ากันเสียงดังปานใดก็ตาม ในขณะที่ปรึกษาหารือกัน หรือว่าในขณะที่สนทนา ถามความคิดเห็นนี่ อาตมาผู้หนึ่งที่ว่ามีใช้เสียงดังแล้วก็คุยกันแบบถึงพริกถึงขิง ผู้บ่เคยเห็นนี่ว่า เอาแล้ว หลวงตากับปู่กอบเถียงกันแล้ว ผิดกันแล้ว ว่าซั่น แต่ว่าเว้ากันแล้วก็คือเก่าหั่นละนะ เว้ากันแล้วก็คือจบ ทำความเข้าใจกันแล้วก็คือจบ บ่ได้เคียดให้กัน บ่ได้ซังกัน บ่ได้เคียด บ่ได้ขม บ่ได้ถือ คันวาจาใดที่มันล่วงเกินหลังมา เฮาก็ขอขมาลาโทษซะตั๊ว แต่ว่าเฮาบ่ได้เคียดให้เพิ่นเด้ เพิ่นสิว่าจั่งใดเฮาก็บ่เคียดให้ แม่นเฮาว่าจั่งใดเพิ่นก็บ่เคียดน่ะนะ เพราะว่าเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นเฮาอยู่นำกันบางครั้งบางคราว มันอาจสิมีอารมณ์โต้วาทีกัน หรือว่าเว้าหยังกัน คือทำท่าคือจั่งขี้เคียดให้กัน อยู่สังคมกัน มันเป็นธรรมดา แต่ว่าบ่ให้เคียดให้กันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอโทษขอโพยซึ่งกันและกัน แล้วก็อยู่นำกันด้วยความผาสุก คือกันกับพระเดชพระคุณของเฮาพาเฮาอยู่นี่ล่ะ พระเดชพระคุณของเฮาเพิ่นบ่เคียด แม่นสิฮ้ายลูกฮ้ายหลาน ตีลูกตีหลาน ตีพระตีเณรปานใดก็ตาม เวลาตีคือจั่งเครียดหลายๆ แส่นำลงจนหลังลาย แต่ว่าแล้วแล้วก็เป็นไดบักหล่า เจ็บบ่ หายามาทาให้คือเก่า บัดหายามตีบ่ได้ว่าเจ็บเด้ แต่ว่าตีแล้วก็สิโตนสงสาร เพิ่นมีความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นมีความเมตตา มีความสงสาร นี่หลวงพ่อเฮาเด้ แล้วแล้วเพิ่นก็รักษาเยียวยา พาไปหาหมดหาหมอ บ่อยู่ดีสำบาย บ่มีอยู่มีกิน บ่มีใช้มีสอย ผ้าผ่อนแพรพรรณ เอาใจใส่ลูกพระลูกเณรอยู่จั่งซั้นตลอดมา จนเพิ่นมรณภาพหนีจากพวกเฮา แม่นเพิ่นจากพวกเฮาไปแล้ว ความประพฤติใด กิริยาใด คำสอนใดก็ยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของพวกเฮาคือเก่า เพราะฉะนั้น ให้ฮักกันแพงกันสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แบ่งปันสิ่งของที่ควรแบ่งปัน พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้อย่างนั้น หลวงพ่อเฮาเพิ่นก็พยายามพาเฮาเฮ็ดมา จนเพิ่นมรณภาพหนีจากเฮา เห็นตั้งแต่บวชมาอาตมาก็เห็น ไข่หน่วยหนึ่งพระเดชพระคุณก็แบ่งปัน อาหารช้อนหนึ่งพระเดชพระคุณก็แบ่งปัน ถ้าเบิ่งลูกศิษย์ลูกหาบ่มีอยู่มีฉัน หรือว่าบ่เป็นตาพอ เพิ่นก็ขวนขวายแบ่งไปผู้ละเล็กผู้ละน้อย แบ่งให้ บัดยามเพิ่นจากไปจั่งซี้ หรือว่าบ่อยู่นำเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหามวลที่เคยอยู่นำเพิ่นมาคิดฮอดเด้พี่น้อง คิดฮอดว่า โอ้ย คิดฮอดแต่คราวอยู่นำหลวงพ่อ เพราะว่ามีของเล็กๆน้อยๆ มีนั่นมีนี่ เพิ่นก็แบ่งให้อยู่ให้กิน เพิ่นบ่ขี้ถี่ เพิ่นบ่ร่ำบ่รวย แต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินมีทองหลาย แต่ว่าเพิ่นน่ะเอื้อเฟื้อ เห็นบ่ญาติโยมทั้งหลาย เพิ่นน่ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม่นว่าบ่หลาย แต่ว่ามันซึ้งในน้ำใจ เพราะนั้นเฮาอยู่นำกันในสังคมหมู่บ้าน สังคมเฮือน สังคมตำบล สังคมประเทศชาติก็ดี คันเฮามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฮักแพงแบ่งปัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน บางสิ่งบางอย่าง ลูกหลานมันอาจสิผิดพลาดพลั้งไป ก็ให้อภัย ให้โอกาสเขา ถ้าเขาเอา เขาก็สิจากคน เขาผิดพลาดไป เขากลับจิตกลับใจ เขาก็สิกลับมาเป็นคนดีของสังคม ให้อภัยซึ่งกันและกัน มันบ่เป็นสิ่งที่เสียหลาย เป็นสิ่งที่ยั่งจิตยั่งใจให้เอิบอิ่ม และก็ภูมิใจว่า โอ้ เฮาได้สร้างคุณงามความดี ให้อภัยแก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้อง จิตใจเฮาก็สิเอิบอิ่มไปด้วยบุญด้วยกุศล คือความเมตตาจะเกิดขึ้นในใจของเฮานั่นเอง เพราะนั้นก็เว้าส่ำนี้ล่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจสู่คู่สู่คนเด้อ ไม่ บ่ได้
พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตาให้ข้ออรรถข้อธรรม ผู้ที่ทางหลังก็สาธยาย เป็นคนละธรรมะ